สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิม
ไปเลยยาวไหนยาวนู่นยาวนู่นก็แล้วแต่
นี่ลูกๆครับ ลูกๆทีมงานแดนเซอร์
แผลคอ เบาๆ
อ่า
แตกนะ
ศิลปินทั้งเก่าใหม่ครับ
พอนะไม่ให้นับนะ
ไปลูกยาวไปยาวไปลูกยาวไปยาวไป
ใครมาแทรกอาแทรก อีกเนี่ย อ่าโอเคแทรกยางแทรกเข้ามายัง
แต่ไม่อยู่เรียนแม่ เอาเมฆ วายเอาเมฆโอ้ออกมา
อ่ะแถวนี้ฟังเด้อ
มา ไป
โดมฟังเด้อ
ทำไมแถวนั้น
หัวแถวนะ
อะคาเดมี่ครับ
นับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วพอต่อไปพอเจ็ดใช่ไหมก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต่อไปก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไล่ไปเรื่อยๆ
เค เอาง่ายๆนะ นู่นนี่
นับให้ด้วยนะ
จันทร์ คาร
แปดเฮ้ย
พุธ พฤหัส
หนึ่ง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ว
หกเจ็ด
ไปลูก
หนึ่งลูก
หนูตั้งสติลูกเลขอะไร
หนึ่งนับหนึ่ง
เออหนึ่งอ่ะ
หนึ่ง
ใครหนึ่งมาใครนับหนึ่ง
นับหนึ่งเก้าออกมา
นับห้าหกนับเจ็ดมาเป็นแถว เจ็ดเจ็ด แถวหนึ่ง ใครนับหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดต่อไปอ่ะ เร็วๆ
ใครนับได้อะไรออกมายืนลูก
ฮะ อันนี้เลขอะไร อ่าใครนับสองอันนี้สามสี่ อันนี้ห้าอันนี้ห้าอ่ะห้าห้า ห้า ห้าอ่ะหกเจ็ด มา อ่ะ ชื่ออะไร พัดนะ วันจันทร์ เลขหนึ่งคือวันจันทร์อ่ะเจ๊หวานน้ำหวาน วันอังคาร วันพุธ อ่ะวัน พฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ครูไก่เปลี่ยนเอาไก่ไปอยู่หัว เป็นวัน อาทิตย์
ชัดเจนพี่น้องครับ
ทำความสะอาด ภายในโดมของเรา อันนี้ของโดมของเราวันไหนคือวันนั้นอ่าพ่อบ้านหันไปมองลูกบ้าน อ่ะหันไปมอง หรือ เดี๋ยวเอากระดาษจดชื่อเลย เอากระดาษจดชื่อเลยพ่อบ้าน ฟังอ่าพ่อบ้านแม่บ้านฟังนะ จดชื่อลูกบ้านตัวเอง คนไหนไม่ทำความสะอาด มาหาเจ้ได้เลย มาหาเจ้ได้เลย ถ้าไม่กล้าพูด มาหาเจ้เดี๋ยวเจ้จัดการให้ โอเคนะ ดูลูกบ้านตัวเองให้ดีนะ ตามนี้จ้า ไป แล้วจดชื่อไว้นะ
เรียนทำความสะอาดครับ
หมดแล้วคือ เก็บขยะ ล้างห้องน้ำ ปิดไฟ
มาอย่างแต่เศร้า
ปิดไฟด้วยนะ
ฮะ ต่อไป
มาแต่เช้าเจ้าสิมาเป็นแผนกหยังซั่นดอก สิเก็บ
<laughs>
สิเก็บอีหยัง
นี่เกม
อย่าให้จดชื่อไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจดชื่อลูกบ้านตัวเอง
แก๊งนี้อยู่ไหนเนี่ยแก๊งเนี้ย
อันนี้อยู่บ้านเก่าหลังคุณ
อ๋อ
ทางเอียงกับหมู่สิบเอ็ดบ่ครับ
เออหมู่เก้า
เอาหมู่เก้า
หมู่เก้าเอาแก๊งนี้อยู่หมู่เก้าใช่ไหมลูกจ้า ได้ที่อยู่แล้วใช่ไหมลูกได้ที่อยู่กันแล้วเนาะ อยู่หมู่เก้าข้างใน แล้วมันจะมีอยู่หลังใหม่ไม่ใช่เหรอทีมงานนี้อยู่หลังใหม่หรืออยู่หลังเก่าลูก
อ๋อทีมนั้นเขาขึ้นไปแล้ว
เออ
อันนี้น้องอยู่หลังไมค์
อยู่หลังใหม่ใหม่ล่าสุด
ไม่ล่าสุดอยู่ไสพ่อ
นี่เดียวที่ฝั่งสนามเขานี่เดียว
เอาบ่
<laughs> จะแบ่งเป็นบ้านแล้วทำความสะอาด ยินดีกับพี่อังเปาด้วยนะคร
ครับ
บั ขอให้เป็นพาหนะที่ขนเงินขนทองอย่าง
เป็นหนี้แล้ว <laughs> เป็นหนี้เพิ่ม
เอาต่อไปต่อไปไปคันนี้ใช่ไหมสวยๆนี่ใช่ไหม
แม่นครับ
โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย
เป็นหนี้เพิ่ม
ไม่เป็นไรเราได้มา
บืนเอานี่ล่ะ
ให้มันเป็นอันนี้แหละ เพราะว่าอังเปาเคยมีเงินล้านแต่ว่าก็ใส่ไปคันบ่ได้ของเออแต่ตอนนี้เราได้ของแล้วตอนนี้ก็คือของราคาเป็นล้านแล้วล่ะ
ก็บ่บ่ได้เก็บ แม่น
ต่อไปก็สิเฮ็ดได้หลายสิ่งหลายอย่างเป็นแนวหาเงินหาคำอย่างเดียวซั่นตะ
โยไปดูปลาหน่อยปลาไปแล้ว
โอ้หลายอยู่เด้เนาะแล้วหน้าตามีแต่หน้าตาดีๆปีนี้
หลายอยู่หลายอยู่
เด็กน้อยตออเตะแออยู่ขอให้อยู่ตลอด <laughs>
อยู่ให้มันครบเดือนเด้อพี่
เออ ถ้าเขาอยู่ได้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะมีแต่มีแต่ถือว่าเด็กน้องใหม่ที่
ก็เดี๋ยว หัวหน้าบ้านแต่ละบ้านเดี๋ยวแจ้งแจ้งให้หน่อยนะว่าของตัวเองมีกี่คนเด้อ
ที่มีความฝันแต่ละคนมา
บ้านตัวเองกี่คนนะแจ้งด้วยเช็คแล้วก็แจ้งมาเดี๋ยวเผื่อคนใหม่มาเดี๋ยวคุณจะจับลงให้ ว่าบ้านใครขาดบ้านใครอะไรยังไง เอามาเร็วๆหนู
ลูก
อ่ะเดี๋ยวฝากบอกเรื่องเดียว
เริ่มทยอยมาแล้ว
ตรงนั้นเป็นที่ทำงานเกี่ยวกับชุดตรงนั้น เนาะตรงนั้นที่ที่เห็นอยู่ตรงที่ครูไปทำนั่นน่ะ ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปและไม่อนุญาตให้เข้าไปนั่งสลวนอยู่ตรงนั้น ถ้าครูไม่ได้เรียกไป ไม่ต้องเข้าไปวุ่นวาย ไม่ว่าใครหน้าไหนทั้งนั้น เพราะเวลาที่ทำงานต้องปวดหัวมากอันนี้ยังไม่ระเบิดนะจะบอกก่อน
เป็นการ พบปะกับลูกๆนะ
ถ้าไม่เรียกไม่ต้องเข้าไปวุ่นวายเลย ปวดประสาทประสาทจะกิน จะรู้จักกันมาจากวงไหนก็แล้วแต่ ออกมาคุยกันข้างนอกทักเลยฮอลลงฮอลเลนอะไรก็แล้วแต่ทักมา
คุยกับเด็กๆครับ
เดี๋ยวจะเรียกเข้าไปเองไม่อยากให้เข้าไปหา ไม่ต้องเข้าไปยุ่งไม่ต้องเข้าไปอะไรแล้วแต่ไม่ต้องเข้าไปเลย ถ้าตัวเองไม่ใช่ทีมงานคนทำ ฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ขอบคุณเด็กๆที่ว่าช่วยตัดงานเนี่ยกับพี่หวานพี่ก๊อฟทุกวันเลยขอบคุณมากๆเออช่วยกัน อันที่พวกเธอทำก็อยู่บนหัวที่พวกเธอใส่นั่นแหละเวลาออกงานเด้อ ก็จะฝากไว้เรื่องนี้เรื่องเดียววันนี้ตอนนี้ให้เวลากินข้าวตอนนี้กี่โมงแล้ว
แต่ว่าตอนซ้อมก็จะจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศครับมันมีเสียงเพลงครับพี่น้องครับ อันนี้ยังไม่เข้ามาหมดนะครับยังไม่เข้ามาหมดเริ่มทยอยเข้าสู่บ้านแล้วนะครับเราจะเริ่มซ้อมวันที่
ทุ่มสี่นาที เจอกันกี่โมงครูปอ
วันที่หนึ่ง
ให้เวลาทุ่มครึ่งค่ะทุ่มครึ่ง เจอกันบนเวทีค่ะกินข้าวพักผ่อนค่ะตามอัธยาศัยทุ่มครึ่งเจอกันบนเวทีและตอนทุ่มครึ่งเจอกันบนเวทีไม่ต้องถือกันเด็กกับจานขึ้นมาแล้วนะ เออล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเอออาไปให้เวลาพัก
สลายแล้ว
ทุ่มครึ่งนะเจอกันนะ
ทุ่มทุ่มครึ่งเจอกันครับตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมงครับ
ต่อไป แล้วก็ฝ่ายนี้หนึ่งชะนีน่ะชะนีน่ะที่เขาชอบโหยหวนกันตอนกลางวันน่ะระวังนะ เอาเวลาว่าไปนั่งตัดกระดาษตัดอีกช่วยเพื่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็อีอันนี้อะไรนะอี
อ่ะ
ทองแหลมอันนี้สิเสียงดังกรี๊ดการ์ดเดี๋ยวจะส่งกลับบ้านเนาะไปกรี๊ดการ์ดอยู่ที่บ้าน อ่ะพักผ่อนไปเลยทำอะไรทำเนี่ย พอเรือก็
อ่ะเอาคลิปนี้ไว้สักมีสักก้อนพี่น้องครับเดี๋ยวทุ่มครึ่งเจอกันว่าสั่นมา
ไปนะลูกเนาะโอเค เดี๋ยวเจอคอปอ
คือเขาจะเรียกรวมพล เอ็กซ์ไซส์ร่างกาย
เช็คทองใบนะเนี่ยเช็คทองใบอ่ะ
กินไว้สมีสักก้อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับที่นี่สำบายดีพี่น้อง